เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง การนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Coaching and พี แอล ซี ด้วยโมเดล ทู พาแซบ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณครูเอกลักษณ์ เจือจันทร์ โรงเรียนบ้านสังแกหนองคู Model Teacher ชั้นที่สอนชั้นประถมศึกษาปีที่หก รายวิชาภาษาอังกฤษ
ใกล้ตัวที่สุดนะครับผมเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดที่สามารถ สอนเด็กแล้วให้เด็กเข้าใจง่ายที่สุดในสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวและอยู่รอบตัวเรานะครับก็คือเรื่องของ Smart My School นะครับโรงเรียนของฉันนั่นเองนะครับซึ่งถ้าพูดถึงโครงสร้างก็จะเป็นโครงสร้างของ Present Content ที่แบบพื้นฐานแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าหนึ่งคือป หก ผมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ คะแนนต่ำกว่าระดับประเทศนะครับทั้ง อาร์ ที เอ็น ที ที่ผ่านมานะครับตอนอยู่ป หนึ่งตอนอยู่ป สอง คะแนนต่ำกว่าระดับประเทศนะครับแล้วก็เขามาอยู่ป หกแล้วพื้นฐานค่อนข้างจะต่ำนะครับก็เลย ใช้กระบวนการ จัดทำแผนนะครับในที่ในเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับเพื่อที่จะพัฒนาเขาให้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของ My School นั้นจะมีโครงสร้างประโยชน์ก็คือการถามตอบ นะครับการถามตอบใน สถานที่นะครับแล้วก็วิชานะครับที่อยู่ใน ในโรงเรียนนะครับแล้วก็กิจกรรมการเรียนการสอนนั้นผมที่ที่ทำมานั้นจะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่ในเรื่องของการสื่อสารนะครับก็คือ ทู ดับเบิลยู สาม พี นะครับขั้นตอนที่เป็นซึ่งเป็นขั้นตอน เป็นเป็นโมเดลการเรียนการสอนที่เน้นเรื่องของภาษาโดยตรงนะครับแล้วก็เสริมเรื่องของ ซี บี ที ก็คือ การสื่อสารด้วยนะครับซึ่งเป็นลักษณะของ two way communication นะครับคือการสื่อสารระหว่างบุคคลสองคนนั่นเองนะครับการ
ของเราในรอบนี้ค่ะ เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่พิเศษกว่ารอบอื่นๆเลยนะคะ ทุกครั้งเราจะคัดเลือกโดยแบบเออโรงเรียนไหนพร้อมเพื่อที่จะเป็น Model Teacher แต่รอบนี้ทางสำนักงานเขตได้ระบุมาชัดเจนว่าขอคุณครูที่เป็นต้นแบบให้กับทางเครือข่ายที่มีผลสัมฤทธิ์ชัดเจน เพื่อที่จะได้มาเป็นต้นแบบให้กับเครือข่ายในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ซึ่งเราได้เล็งเห็นความสามารถของคุณครูทั้งสี่ท่าน จากผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์จากผลทดสอบโอเน็ตของเครือข่ายค่ะ ซึ่งคุณครูมีความสามารถในการ ยกผลสัมฤทธิ์ของเด็กๆได้สูงมากเลยนะคะ คัดมาอยู่ที่หนึ่งทั้งนั้นเลยค่ะ ที่หนึ่งที่สองทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับในรายวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูเอกลักษณ์นะคะผอ.ก็ขอเพิ่มเติมเพียง เวลาค่ะ อยากให้คุณครูระบุเวลา ในแต่ละขั้นตอนค่ะ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่อย่างไรค่ะ แล้วก็คำที่อยากให้คุณครูเลี่ยงเลยนะคะสำหรับแผนถ้าเราจะเห็นแผนที่คุณครูที่ทำวิทยาฐานะต่างๆค่ะ แผนที่เราจะไม่มีเลยคือคุณครู คุณครูนำนักเรียนคุณครูคำนี้เราจะไม่ขึ้นคำนี้เลยค่ะคำนี้เราจะลบเราจะเริ่มต้นที่นักเรียนนัก